ยิ่งเสียงหมู หันถึงเฮาเสียก่อ กาซ่อมเฮาส่งเลยค่ะ
เหล่าเปิ้งค่ะ
มาค่ะเลย ว้าว คุณเสียงหมูในกาแก้เข็นได้ใครยาว
เมื่อเขาอยู่ที่อเมริกา เขากว่าปังป้อยกาอยู่ดาเสค่ะ
เฮาว่าได้ เตี่ยมีผู้ไทยก็เลยอันอยู่ที่อเมริกา ตีกาหางดีเปียคุณเสียงหมูแทงยาว
အခဒီလိုမျိုးထိုင်းစကားရှမ်းဘာသာပြန်စကားလေးတွေကိုမြန်မာလိုဘာသာပြန်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အားပေးမှာမလားအားပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် comment မှာ yes လို့ရေးပေးပါအောင်နော်။